นี่เห็นไหมเนี่ยเมื่อกี้ขวาก็เข้าไปลึกเกินก็โดนฝั่งซ้ายแทงเนี่ยระยะมันสำคัญจริงๆที่ผมพูดเสมอเลยในเกมเนี่ยกับเกมก็มีผลนะถ้าใครเล่นเกมนี้แล้วอยากชนะก็ต้องควบคุมระยะให้ดี สวัสดีครับก็ชื่อกิติพันธ์เพชรมนเทียนครับหรือว่าที่นักกีฬาเรียกกันก็โค้ชแบงค์นะครับ ก็คือฟันดาบเนี่ยมี3ประเภทของผมจะสอนประเภทเอเป้นะครับประวัติเนี่ยก็คือเป็นนักกีฬาฟันดาบทีมชาติไทยนะครับชุดซีเกมนะครับแล้วก็เคยแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยโลกนะครับที่ประเทศไทยแล้วก็ระดับโลกก็เคยแข่งเยาวชนแชมป์โลกรวมถึงแชมป์เอเชียนะครับก็คือผ่านการแข่งขันมาทุกระดับทวีปเลยครับผมตอนนี้ก็เรียกว่าอยากจะนำความรู้ที่เราได้ เรียนรู้มาจากการเป็นนักกีฬามาถ่ายทอด แล้วก็ทำไปโรงเรียนเพื่อสร้างนักกีฬาเข้าสู่ทีมชาติ ต่อไปตามเป้าหมายที่เราวางไว้นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์วิดีโอเกมกันครับว่าเป็นยังไงซึ่งผมก็ไม่เคยดูมาก่อนเหมือนกัน โอเค ลูกแรกนะครับก็กีฬาประเภทเอเป้เนี่ยเป็นกีฬาประเภทแทงนะครับซึ่งการแทงเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของแขนเนี่ยมันจะต้องออกไปสุดแขนนะครับซึ่งมันก็เกี่ยวข้อง กับระยะของฝั่งซ้ายและฝั่งขวาที่จะควบคุมระยะไม่ให้ ลึกจนเกินไปและถูกคู่ต่อสู้แทงได้อย่างจังหวะนี้ครับคือฝั่งขวาเองเนี่ยก็บุกเข้าไปแล้วฝั่งซ้ายเนี่ยกำลังจะรับฝั่งขวาเนี่ยเขาก็หมุนดาบอีกทีหนึ่งเพื่อเข้าไปถึงเป้าทำให้เขาได้แต้มในแต้มนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นอีกลูกหนึ่งที่แตกต่างจากลูกแรกเลย อันนี้ฝั่งซ้ายเนี่ยเข้ามาลึกจนเกินไปแล้วหยุดจังหวะที่เขากำลังจะกลับเนี่ยฝั่งขวาก็แอตแทกเปลี่ยนแล้วหมุนดาบแทงเข้าไปต่อเลย จังหวะทั้งสองลูกที่ผ่านมาเกมการเล่นเนี่ยเป็นการสร้างเกมจากฝั่งขวาหมดเลย ลูกนี้คือขวาเนี่ยเป็นฝ่ายถลำเข้าไปบ้างละนะครับแล้วก็ซ้ายเนี่ยพอเห็นขวาถลำเข้าไปเนี่ย ซ้ายเขาก็ออกแขนตรงแล้วหมุนเข้าไปแทงฝั่งขวาเลยแต่ฝั่งซ้ายเริ่มแก้เกมกลับมาแล้วเนี่ยก็เป็นความสนุกของกีฬาประเภทต่อสู้ที่เป็นประเภทแทงเนาะก็คือมันสามารถใช้การหมุนดาบแคบๆเพื่อหลบคู่ต่อสู้ได้ แล้วก็ไม่ได้มีสิทธิก็เกี่ยวข้องกับการเป็นดาบเอเป้ไปเลยเต็มๆเลยอันเนี้ย แป๊บนึงนะขอดูรูปเมื่อกี้อีกที เหมือนเดิมเลยฝั่งขวาถลำมาฝั่งซ้ายก็หมุนดาบแทง เนี่ยอันนี้เมื่อกี้ฝั่งขวาพยายามจะรับนะเดี๋ยวผมกรอให้ดู นี่เมื่อกี้ เขาพยายามจะรับนะแต่เขารับไม่ทัน นี่ฝั่งขวาเขาเดี๋ยวดูฝั่งขวาเขาพยายามจะรับเลยเห็นไหมเขางัดดาบขึ้นมาแต่ว่างัดไม่พ้นฝั่งซ้ายก็เลยแทงเข้าไปได้ นี่ควงหลอกนี่ควงหลอก เห็นไหมฝั่งตะกี้ก็เป็นอีกจังหวะหนึ่งเนี่ยคือเอเป้เนี่ยเป็นกีฬาประเภทแทงเนาะซึ่งอย่างที่ผมย้ำเสมอว่ากีฬาต่อสู้เนี่ยมันมีเรื่องของระยะเข้ามาเกี่ยวข้องฝั่งซ้ายขยับมาพลาดฝั่งขวายัดเข้าไปเลยเมื่อกี้ เห็นไหมพอถลำปุ๊บก็โดนตีทันทีเลยขวาก็จัดการเข้าไป แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของเกมนี้ที่ผมเห็นส่วนใหญ่จะไปได้แต้มจากระยะที่มันพลาดกัน ซ้ายหมุนจิ้มไปอีกแล้วครับเมื่อกี้ ซ้ายรับแทงมาขวารับไปสองครั้งละแต่ขวาไม่ยอมแทงกลับมันก็เลยไม่ได้แต้มนะ นี่เห็นไหมเนี่ยเมื่อกี้ขวาก็เข้าไปลึกเกินก็โดนฝั่งซ้ายแทงในระยะมันสำคัญจริงๆที่ผมพูดเสมอเลยในเกมเนี่ยกับเกมก็มีผลนะถ้าใครเล่นเกมนี้แล้วอยากชนะก็ต้องควบคุมระยะให้ดี โอ้โหสกัดข้อมือ ใครดูเกมแล้วเล่นเกมนี้แล้วสนุกอยากลองชีวิตจริงก็พบกันได้ที่ panya fencing club นะครับก็เป็นคลับที่อยู่บนถนนปัญญารามอินทรานะครับหรือติดตามได้ที่ Facebook panya fencing club ครับผมขอบคุณครับ เฮ้ยดูทางการไปเอาใหม่ วันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาเคาะวิคู วันนี้ก็เดี๋ยวเอาใหม่ 1 2 3